What's up มาดิเกอร์ไอ้เหี้ย
อ๋อ
อันนี้มึงใส่บ็อกเซอร์เหรอวะเนี่ยแล้วมันเป็นคนที่ถ่อมตัวนะเนี่ย
ผมก็
ดูจากคุยเนี่ยแม่งถ่อมตัวชิบหายเลยกางเกงในก็ไม่ใส่นั่นอ่ะถ่อมตัวชิบหาย
ไปเป็นกระเป๋าอุ้ย
โอ้ยไอ้นี่เนี่ยเรื่องจริงนะเป็นลูกรักแม่ผมแม่ผมนะยังซื้อซีดีมัน9แผ่น
90
จริง
แล้วก็เทป 9ม้วน
9 แผ่นเลยเหรอ
จริง
ของกูเนี่ย2ม้วนยังลำบาก
สอง
นานแล้วนะโอ้นานแล้วนะ ATK
ATK ชุดแรก
and Andy Attack Pussy
ใช่
ถ้าแปลเป็นไทยก็คือแอนดี้ปะทะหี หลังจากมันเป็น ATK ปุ๊บ แม่งเขาดี
ถ้าสมมุติใครมาบ้านเนี่ยแขกก็จะมานอนห้องนี้
แขก
แขกบ้านแขกเหย้าแขกเยือน
แขก โอเค
นี่อันนี้ผมชอบมุม
ห้องแขกนะ
ห้องรับแขก
นี้ ผมชอบเวลาแขกมาผมบอกเฮ้ยนอนอย่างนี้นะเปิดไฟนะอบอุ่นนะ
นี่เว้ยแขกเว้ย แขกทักแขก เวลาแขก
ห้องนี้มึงทำอะไรอย่างนี้นะมึงโดนผีอำแน่
ถึงว่า
เพราะที่เนี่ยเขามีเจ้าที่อยู่นี่เพราะที่เนี่ยเขามีเจ้าที่อยู่นี่
อย่าทำผมครับ แขกทักแขก
นี่มึงกินยามาถึงดูดมาเนี่ย
กูอ่ะเดี๋ยวนี้กูไม่ดูแล้วกูใช้ทา
กูใช้ทาอ๋อทาซึมเข้าไปในผิวหนังโอ้โหสุดยอด
ใช่ ทาซึมแล้วก็แขก
เลวจริงๆและอันนี้ก็เป็นห้องลูกแต่ว่าเดี๋ยวลูกเขาไม่ชอบนอนนะ
ไป เอาลูก นี่ขนาด
ทีวีโอ้โห
เย้เท่นี่กูเห็นภาพให้มึงถือแล้วไอ้เท่า
เอามา กูบอกเลยมึงต้องมาถ่ายแบบตรงนี้กี้และชักมึงออกมา ยอมจริง
เฮ้ยเฮียไฟขึ้นด้วยไอ้นี่
ได้มีไฟด้วยมีไฟด้วย
โอ้ยไฟมันสุดยอดว่ะ ไอ้เฮียในบ้านมึงนี่เฮียโอ้โห
เลว
ไป นี่กู
เลว
ไป
เอามา
ไปนั่งคุยกันนี่ โอเคก็เมื่อกี้เราไปเดินดูบ้านแม่งหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยกูคิดว่ากูค่อนข้างมั่นใจนะสำหรับกูเองนะว่าเด็กรุ่นใหม่แม่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักกูแล้ว มึงเล่าชีวประวัติมึงนิดนึงมึงเป็นใครอะไรยังไงมึงไม่ต้องปิดแล้วมึงมาขนาดนี้แล้วกูเข้าไมโครโฟน ไอสัตว์มึงแดกอะไรมึงบอกอีกทีได้
คือผมเนี่ย
ใหญ่ชิบหายเออ
ถ้า มีคนถามผมตลอดนะ
เออ เออ
ว่าทุกคนจะรู้ว่าผมกับกี้เนี่ย
อืม
จะเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงที่สุด
อืม อืมอืม
ยิ่งกว่าในดราก้อนไฟ
อืม
อืม
ทุกคนก็จะถามเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งหลายเพศต่างๆเรารู้จักกันมาก่อน
แต่เรารู้จักกันมาก่อนเรารู้จักกันมาก่อนตอนนั้นไป
เพราะว่าผมไปร่วมงานแล้วก็เจอเขาที่ช
ใช่ มึงเจอชันวี
n นวี
อืม
ใช่
แล้วเขาไปเล่นคอนเสิร์ตมั้ง
อืม
มึงได้วีเจด้วยวีเจซันนี่บราวน์
ตั้งแต่
เคลมได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยมีข่าวออกตั้งเยอะแยะ
อ๋อแล้วโอเคต่อ
วันที่ได้กันกูก็อยู่ด้วยไอ้เหี้ย
อ่า
โอเคกูรู้แล้วว่ามึงคือ Dragon Five มึงออกเทป ATK ซึ่งแม่งก็ดังทุกชุดเลย
เป็น MC ด้วย
MC ดังแล้วมึงก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ VJ
DJ
DJ ทีนี้หลังจากนั้นมากูก็เห็นว่าปุ๊บกูก็ไม่ค่อยได้ตามแล้วเพราะว่าตอนนั้นกูก็ เมากูบอกตรงกูเมาหายไปหลายปีมาก
หลุดโลกหลุดโลกหลุดโลก
คือกูเมาอะไอ้เหี้ยบางคนบอกนิกกี้แม่งอยากดังๆหายไปกูเมา
เออ
แล้วกูหายตัวประมาณแบบ8 ปี แล้วกูรู้ตัวทีอ้าวไอ้เหี้ย8 ปีแล้วเหรอวะ แล้วกูหันมามองทีนึงไอ้เหี้ยของหมด ไอ้สัตว์เอาเติมกูเติมอยู่8 ปี
คือในใจนะ8 ปีที่คือไม่ได้เจอกันเลยนะ
เออใช่
ในใจกู
อ่ะ
แม่งแล้วตอนนั้นเป็นดีเจ
อ่า
ซึ่งเป็นดีเจเนี่ยมันต้องหาข้อมูลทุกวันหน้าจอคอม
อืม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 
อืม
หรือว่า คือภาวนาตลอดเลยว่าอย่าให้กี้โดนจับ
อืม
อืม
กลัวที่สุด กลัวมันจะเสีย
รักเพื่อนด้วยความที่รักเพื่อนมากๆครับ
ไม่คือตอนนั้นอย่างที่บอกอันนี้เรื่องจริง
กูขี้เกียจประกันไอ้สัตว์
เอาเกียรติประกัน
คือมีเป็นคนบอกเลยว่าเลิกคบกี้เหอะพอกี้ตอนนี้มันหลุดไปแล้วแม่ก็เอาไม่อยู่ใครก็เอาไม่อยู่แล้วตัว
อืม อืม
เออ
มันเองก็มีความเป็นตัวของมันอะที่เป็นแบบเนี้ย
เรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะเรื่อง
อืมอืม
และคือตอนนั้นมันคือพี่บอกเลยว่าน้ำพุก็น้ำพุเหอะไอ้นี่มัน
จริงอ่ะ
อืม
สุดแล้ว
สุดไป
อืม
อันนี้คือสุดสุดสุดไม่รู้จะสุดยังไงแล้ว
แล้วพูด อืม
อืมอืม
อืม
แล้วตัวพี่เองก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยอาชีพเราที่เราห่างหายกันไปประมาณ 8-9 ปี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
10 ปีเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าเลิกคบนะ
เข้าใจ
แต่สิ่งที่แม่ขอคือให้ดี้ออกไปทำอะไรมันให้มันดังๆไปกว่านี้เลยแล้วก็ไม่ต้อง
ครับครับ
Make sense make sense make sense
มาห่วงกี้อะไรมาก แล้วก็อย่า
อืม
อืม
ไปเที่ยวกับมันเยอะอย่าไป hang out กับมันเลยแม่พูดอย่างนี้เลยเพราะแม่กลัวว่าภาพมันจะเสีย
อืมอืม อืม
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 แต่เราไม่ได้คิดหรอกแต่ว่าช่วงนั้นน่ะกี้มันก็จะเริ่มไปละ
อืม อืม
เริ่ม fade off fade off ไปเรื่อยๆจนพี่เนี่ยก็จะต้องไปหางานทำเพราะว่าเราก็ต้องเลี้ยงแม่แล้วช่วงนั้นแม่ไม่สบายด้วย
อืม ครับ
เออ
แม่ไม่สบาย ต้องใช้เงินเยอะ เราก็ต้องเริ่มหาเงินนู่นนี่แหละมาช่วยแม่
อืม
แล้วก็ สุดท้ายก็เพิ่งมาได้เจอกันเนี่ย
ไม่แล้วกูถามนิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงมาเข้า <coughs> ทำวงการธุรกิจพวกแบบอาหารเสริมอะไรมึงได้ไงวะ
ก็เพราะเมีย
เพราะว่าตอนนั้นกูเห็นนี่คือแบบยอดขายแม่งดีมากเลยนะ
ในนะ5 ปีที่แล้ว
ใน Facebook ใช่ป่ะ
ใช่
ซึ่งรู้ไหมว่า
ทำไป
คนไม่รู้เลยนะไม่เป็นไรโชว์กูได้กูนี่กูบอกตรงนะมึงใหญ่มากเลย
มันก็นำสายตาผมเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันจะลงงี้อยู่เรื่อยเลยเออ
กูรู้สึกว่ากูเจอเพื่อนกูเนี่ยกูรู้สึกเหมือนกูสมัยก่อนเป๊ะเลยไอ้เหี้ย
ผมถามคุณอย่างนะหลังจากนี้จะไปดู
มึงรู้
นี่มึงดู
ควยเขาทุกบ้านเลยป่ะครับ
นี่มึงดูก้น
รู้แล้วไอ้อันนี้คือต้องกินอะไรให้ฟิตขนาดนี้กินอะไรกินอะไรต้องกินที่อะไร
โป๊ะ เออกินอะไรให้ฟิต
squat jump วันละพัน
เยาวละพัน
แล้วถ้าเราต้องขมิบไหมครับขมิบเหมือนผู้หญิงเนี่ยต้องขมิบไหมครับ
สาบาน กู ครับ ไม่ขมิบเพื่อเอาไข่แม่ยางไง
เอาใครอ๋อของอย่างอ๋อ
อันนี้เรื่องจริงนะไอ้ที่มันพูดนี่มันพูดเหมือนเล่นๆแต่มันไม่ได้พูดมัน
ทำจริงใช่ไหมพี่
ถาม
ทำจริง
ทำจริง
มันเนี่ยนะ กับเด็กๆนี่เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ฟิตกว่าเยอะ
เออ
กูบอกได้เลยขนาดแม่งหลับนะไอสัตว์แม่งยังเอาดัมเบลไว้ที่คอเหี้ยนี่ที่กูพูดนี่ไม่ได้เอาฮานี่กูเรื่องจริงนะเว้ย
เออมันเรื่องจริงเออ
เออ
ไม่เมื่อก่อนมันติด weight
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วเพื่อให้มันใหญ่แล้ว
มัน
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็น weight
ยกตลอดเออ
ของพี่จะเป็นเน้นประมาณแบบ
สวยงามเรื่องสวยงาม
คือเน้นแบบไหลแบบบรูซลีอ่ะ
บุตลีอ่ะ
บุหรี่บุหรี่
อ่าคัดเขาเรียกคัดอ่าเน้นคัด
เน้น cut
มึง
เออ
วีตรงนี้ต้องลงโอ้
อาวี
ใช่
โหเฮียดูดิ
ลงมาถึงควยเลยตัดวีลงมาถึงอย่างนี้ดำสายตาออกมา
ขากู ใช่
ไม่คือต้องบอกงี้ผมเป็นคนชอบใส่กางเกงอย่างนี้
เลยสัตว์ เออ
เออ
มาก
เออ
ใช่เดี๋ยวนี้มึงรู้ว่ารู้มันจะทรงนี้ทรงนี้ทรงฝรั่งเศส
อันนี้ อันนี้เขาฮิตแดนบิเซเลียน
จริงเหรอ
แดนบิเซเลียนเนี่ย
ไม่รู้อันเนี้ย50 บาทเนี่ยซื้อมา
เอออย่างเงี้ยเลยเออสั้นอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ
เมื่อก่อนจะเป็นเสื้อบาสกางเกงบาสใช่ไหมกี้แต่เดี๋ยวนี้
เอออ่ะ ใช่แล้วเป้ายันยานใช่ไหมครับเออ
ไม่เอาแล้วเลิก
มันเปลี่ยน
อ๋อยุค 90ยุค 90 ใช่
เทรนด์มันเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยน
เรา
ใช่
เทรนด์อ่ะต่อต่อว่าไงต่อไง
90 เราเด็ก LA เนาะก็นั่นแหละก็เหมือนกับเฟดจากกี้ไปเลยแล้วก็
อืม
คอยติดตามข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ภาวนาตลอดอ่ะอย่าให้กี้มันจั่ว ถ้าโดนก็ชิบหายในชีวิตคราวนี้ก็จบแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วจนไปเจอมันเนี่ยอยู่หน้าวัดเนี่ย
อืม
แต่มันเป็นอะไรที่พี่ยังรู้สึกว่าข่าวเนี้ยมันยังทำให้คนเนี่ยมันมีทั้งคนเกลียดและ
อืมอืม
อืม
คนชอบถูกป่ะ
อืมอืม
อืม
แต่เสียงที่เราได้ยินมาก็คือสงสารไอ้กี้
อืม มึงสงสารกูทำไมว่ากูมีความสุขจริงไหม มึงสงสัยเหี้ยอะไรกู
แม่งคือสงสารมันแต่ก็ดีใจที่มันแบบว่าพอกลับมาเสร็จปุ๊บรู้ว่าเฮ้ยแม่งทำธุรกิจไปจีนไป connect กับผู้ใหญ่คนนั้นนี่ซึ่งมันเป็นนิสัยมันอยู่แล้วคือมันเป็นคนที่ชอบ
เออ เออ เออเออ เออ อืม
แสวงหา
ชอบเสพ
แสวง ชอบเสพไม่ใช่แสวงหามาเสพ
ไม่ใช่กูเสพความสุขเอออ่ะต่อยังไงนะ
โอ้ ต่อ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 
เออ เออเออ
ก็นั่นแหละ ก็ทำงานมาอยู่ประมาณย้ายออกจากบ้าน
อืม
จากแม่ที่โคลิเซียมอ่ะ
อืมอ่ะคอลอสเซียมเมื่อก่อนมีบ้านที่คอลอสเซียมอืม
ย้ายออกมา ตอนนั้นเลิกกับน้อง
อืมอืม
แล้วก็อกหักก็ออกมาอยู่คนเดียว
นี่มึงพูดได้ใช่ไหมเนี่ยน้อง
ได้ไม่มีอะไร
แล้วกูเอารูปปุ๊บปุ๊บขึ้นให้คนคนรุ่นใหม่เขารู้ได้ไหม
ก็มึง หรือพ่อเขาเคลียร์มึงก็ไปเคลียร์มึง
โอเค
ไม่เกี่ยว
เจอกันต่อเออเออ
อย่าไปยุ่งกับแม่ช้างไหม
เอออย่าไปยุ่งครับอ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็นั่นแหละก็คือสัญญาตัวเองว่าเฮ้ยวันหนึ่งกูต้องมีอย่างที่กี้เมื่อก่อนกี้ขับ BM
อืม
อืม
เมื่อก่อนกี้มีทุกอย่าง
อืมอืม
อืม
ต้องยอมรับเลยว่ากี้เป็นไอดอลของผมเลยว่า
อืม อืมอืม
อืม
เพราะตอนนั้นคอนไฟมึงคิดดูเดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยได้เงินมาก็ต้องหารห้า
อืม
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 หักค่าบริษัทอีก
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งมาได้ 5,000
อืม
แต่คนนี้เขาคนเดียว
ไอ้กี้แม่งได้ 80,000 แสนคือ
อืม
อืม
เราไม่มีทางจุดนั้นได้คราวนี้เราก็ต้องหันมาเอ้ยต้องทำอะไรอื่นวะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
หาเงินก็เลยมาสมัครเป็น DJ อยู่ A-Time แล้วย้าย A-Time มาอยู่คลิก
อืมอืมมั นตั้งใจมาก
แล้วก็รับงาน MC ทุกจ็อบ
โดยแฟน ไอ้เหี้ยนี่คนยัดแม่แล้วกูถอกกูมาเลยแล้วกูตีแม่งเลยกูสั่งให้มันสำรวมนะใจเย็นใจเย็นไอ้สัส
ไม่จะเปิดหนังโป๊ไปห้องนู้นไป เดี๋ยวไปใช่ป่ะ
ต่อต่อต่อแล้วไงต่ออ่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีอ่ะที่แบบตัวเองอยากผันตัวเองเข้าวงการบันเทิงอยากเป็นศิลปินมีพี่เบิร์ดเป็นไอดอล
อืมอ่ะใช่
อืม
แต่พอมาเจอกี้บอกมาอยู่
ใช่ อืม
RS ดีกว่าเดี๋ยวกูพาไป
อืม
casting อะไรเงี้ย
อืมอืม
พอไปถึงเสร็จปุ๊บ เราไม่เคยฟังเพลง RS มากเท่าไหร่ไง
อืม
อืมอืม
แล้วเขาบอกให้ร้องเพลง RS คือมึงไป
อืม
RS อยู่ไปร้องเพลงแกรมมี่ได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้อ่า
ถูกป่ะ เราก็รู้สึกเอ้ยกี้กูว่าไม่เหมาะแล้วว่ะเพราะกูไม่ค่อยได้ฟังว่ะ RS อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ในตอนนั้นเพราะถ้าเราฟังจริงก็ยุคเราก็ประมาณพี่อิทธิพลังกูล
อืม
หรือ
อืม
ไปรุ่นนั้นเลย
ว่าไหม ไปรุ่นนั้นเลย
อืม
อืม
แล้วก็เสร็จสุดท้ายก็เขา
อืม
เราไม่รู้จะร้องเพลงอะไร RS ก็ไม่ได้ไป cast
อืม
อืม
แล้วก็ไปตอนนั้นเนี่ยไปจะได้ไหมที่เราไปเก็บตัว Channel V VJ Search อะ
กูไปด้วยเหรอ
ไม่แบบว่าช่วงระหว่างนั้นที่กูเก็บตัวกูมาเจอมึงด้วย
กูไปกับมึง อ่าใช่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 
ไปเก็บตัวอยู่ภูเก็ตนู่นนี่อย่างเงี้ยไปแข่งขันกันแล้วก็กลับมาก็เข้ามาเป็น
ใช่ใช่
Dragon Five
ใช่
พอเป็น Dragon Five เสร็จเหมือนอยู่คนละค่ายแต่แม่งเจอกันทุกวันอะ
อืม
เจอกันตลอด
อืมอืม
เจอกันทุกวันแม่งพาผม
ไม่หรอกสมัยก่อนยุคไอ้ยุคที่แบบเราจะเรียกว่าเด็กนอกมันดูกระแดะเอาเป็นว่าเด็กที่เรียนต่างประเทศละกันและอย่างที่มันบอก
อืมอืม
LA ตลอดคือผมก็อยู่ LA
อืมอืม
ไง คือเด็กที่มันมาจาก LA แล้วมันมาเป็นกลุ่มก้อนมันน้อย
อืม
ไม่มีเลย
แล้วเราก็เลยเหมือนกับเจอกันบ่อยเพราะมันคุยภาษาเดียวกันไงใช่
เป็นรุ่นแรกๆเป็นเด็ก LA รุ่นแรกๆอะนะ
อย่างไทเทเขาจะมี
ใช่
อืม
3คนเขาอยู่ด้วยกันนี่นิวยอร์กเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อย่างยุคนี้เราก็เดี๋ยวยุคนี้ใครๆมันก็ไปเรียนต่างประเทศกันหมดแล้วไง
อืม แล้วยุคนั้นแต่ก่อนพวกพี่สองคนนี้เที่ยวกันที่ไหนครับถ้าเป็นกลางคืนนะ
โอ้โหกี้
ทุกที่อ่ะทุกที่อ่ะ
ตรงไหนยุคนั้นเลยอ่ะ
ผมบอกเลยนะกี้ไปไหนสาวกลับทุกคน
ปี๊ดๆเลย สาวกลับทุกคน
ทุกครั้ง
บ้านะ
อื
ทุกที่ให้สาบาน
ม
กำพิมพ์
ไม่เพราะด้วย character ขี้เล่นผู้หญิงชอบผู้หญิง
อ่า
เออ
เที่ยวคือเขาชอบมาก
อืม
แล้วเวลาพี่ไปพี่ก็ได้บุญกุศลตลอด
ได้บุญกุศลตลอดขอบุญหน่อยครับขอบุญหน่อยครับขอบุญหน่อยครับ
เราจะรับบุญด้วยกันโดยการพับเพียบเยี่ย
เอางี้ดีกว่า จูทองคำของนิกกี้เนี่ย
โอเค
ใช้จนอิ่มพอตัวเลย
เราจะรับบุญด้วยกันโดยการพับเพียบเยี่ยม ขอแบ่งบุญกุศลมาให้คุณแอนดี้ด้วย
เอาเป็นว่าผมไปกับเขาผมไม่เคยมี
อ้าวกูนี่นะ
เมีย
หลายทีแล้วไอ้สัตว์
ไม่พลาด
กูนี่หลายทีแล้ว
ไม่พลาดไม่พลาด
กูแม่งเฮ้ยเฮียแอนดี้ไปไหนวะยึดแม่เดินมาถึงเปิดประตูเอ้าเฮียแอนดี้ไปไหน ไอ้เหี้ย
นี่ขอโทษนะอย่างสมมติไปรูท
ครับ ไปรุดอ่ะ
เดินเข้ามาในห้างไอ้กี้เขาก็จะแบบเมื่อก่อนใส่ดิกกี้
ดิกกี้ดิกกี้
ใส่ Converse
อ่า
เออเออเออ
นะแล้วก็เดินมาแล้วก็แบบเสื้อกล้า
สกามอ่า
อ่า
สีขาวเดินมา
อืม โอ้
แล้วเสร็จนั่นเข้ามาเสร็จปุ๊บหน้าประตูเสร็จปุ๊บ ยืนสปอตไลท์ลง
ไอ้เหี้ยนี่มันจำได้
กวาดนี่ก่อนเลยฟื
ไอ้เหี้ยนี่มันจำได้
ด เสร็จปุ๊บแม่งเจอโต๊ะไหนเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่งเดินเข้าไปเลย
โอ้ยเหี้ยนี่มันจำได้
แล้วกูว่าไอ้กี้มึงเข้าไปทำไมเหี้ยผู้ชาย เฮ้ยกูเว้ยเดี๋ยวเจอกู ปั๊บเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเดินมาละ ผู้หญิงแม่งกลับด้วยเลยอะ
โอ้ย
เชี่ย คือนี่ขนาดนี้หรือมีบางโต๊ะนี่อยู่ไกลขนาดนู้นใช่ไหมกำลังหม้อโต๊ะนี้อยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
เดินกลับบ้านกันแบบว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแอนดี้มึงอย่าไอ้แอนดี้เฮ้ยไม่เอาไอ้กี้เว้ยกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสียภาพพจน์เข้าไปปุ๊บ
ใช่ใช่
2 ชั่วโมงต่อมา กำพิมพ์
ไม่แล้วแกรมมี่เขาถื
ขอบคุณ
อตอนนั้นน่ะคือกูไม่รู้ว่า IS ระบบเขาเป็นไงแต่ว่าแกรมมี่คือห้ามมีข่าวเรื่องผู้หญิงกลาง
เออ
ห้ามมีข่าว
คืน
อ่าใช่
เรื่องผู้หญิงอืม
ห้ามมีภาพเสียไปที่นี่กูบอกแล้วกูโดนไล่ออกแน่
เมื่อก่อนนะตอนที่อยู่ในกฎในเกณฑ์นะไอ้เหี้ยแอนดี้จะไม่มีทางทำอย่างนี้แม่งเกย์ทุกวันนี้แม่งบรรลุแล้วไอ้เหี้ยนี่ขึ้นสวรรค์แล้วใช่ไหม เมื่อก่อนถ้ากูนั่งอย่างนี้นะมันต้องด่าไอ้นิกกี้ไอ้เหี้ยมันดูมัน
นี่มันบ้าน กางเกงมันสั้น ก็นี่แหละก็คือถือว่าเป็นเพื่อนที่รักแล้วก็
อืม
ช่วงตอนที่กี้เขาออกจาก RS มาก็มาถ่ายนงถ่ายนู้ใช่ไหมแล้วก็มาทำอัลบั้ม
อืม อืม
Playboy
อืมอืม
อืม
โอ้แม่งเป็นอะไรที่แบบคือเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วเราเห็นกี้เขาแบบเขา
อืม อืม อืม
อืม
เต็มที่มากอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็เขาแสวงหาจริงๆ
อืมอืม
จนวันนี้นี่มาเป็นผู้บริหารแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยกูขอตัดสัมภาษณ์เท่านี้ก่อนเพราะว่ากูได้แต่ว่าคนที่เขาดูมึงเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เขาต้อง crazy มึงตอนนี้เยอะมาก
บ้า
ติดตามมึงยังไงวะติดตาม
ก็มี IG อ่ะมี IG
นิดนึง เออ IG อ่ะ IG
Andy ATK
เดี๋ยวขึ้นนะ
Andy ATK ตรงตัวเลยไม่มีอะไรขีด underscore อะไรนั่นนะ
เดี๋ยวไปซื้อของมึงเลยนะได้ฮะ
ได้หมดแล้วครับคือจริงๆแล้วอยากได้อะไรบอกอยากขายนะบอกได้หมด
อืม อืมโอเคนะติดต่องานได้หมด
ได้หมดครับเบอร์อยู่ในนั้น
โอเค
IG หมดแล้ว
โอเคโอเคแล้วยังไงเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวติดตามกล้ามพิมพ์
กล้ามพิมพ์ baby
โอเค เออ ไอ้เน้นคุยกันหน่อย
ต้องโปรโมทให้เพื่อนเดี๋ยววะ
ไป
เจอกันนะ มีความสุข นี่โต๊ะกินข้าวอยู่นี่ผมยก
insert หน่อย
อันนี้โต๊ะกินข้าวกินเหล้านี่มีทีวีอยู่นี่
กินข้าว
ชิวๆ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดไป โอเคนี่เป็นโต๊ะกินข้าวเอานอนแล้วเว้ย ไอแอนดี้นี่มันเป็นคนที่แบบว่าบ้าทีวีนะมีทุกจุดจริง
ใช่ใช่มันต้องมีเด็
นะทุกจุดเลยเว้ย
นะนี่ก็เป็น feel แบบว่านั่งชิวๆดู
แล้วมันไอ้นี่มันเป็นบ้าตู้เย็นกันนะกูสังเกตด้วยนะ
ไม่อันนี้เก็บเบียร์ไงเบียร์เหล้า
โอเค กระเจียวนี่แม่งใหญ่เท่าบ้านอ่ะ That's right baby That's right baby
What's up, baby? Come on, baby.
That's right baby That's right that's my mama. Oh hell yeah that's right baby.
Right baby.
จบแล้วไอ้เหี้ยชีวิตกู
พี่ชอบอะไร
เจอกันเจอกัน
เดินครับ
มึงไปสั่งเข้ามาอย่างเงี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งไอหมดแล้ว
โอ้ยมึงเอ้ย
ปูลาบ
กูเชื่อแม่กูเชื่อมีเนี่ยดีสุดแล้วที่ออกชีวิตมึงเนี่ย
เจอกันเพื่อนรัก
เจอกัน
เอ้ย
เดี๋ยว
ถ้าวันหลังคนชอบกูได้อีก EP หนึ่งมีที่ material อื่นให้ถ่ายฮะ
ก็เดี๋ยวไปคอนโดไง
จับไป คอนโด พีซา love it love it.